ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับในชั่วโมงนี้นะครับอยู่ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับในชั่วโมงนี้นะครับก็เป็นเรื่องหน้าที่พลเมืองนะครับต่อจากชั่วโมงที่แล้วเรื่องสิทธิเสรีภาพนะครับในชั่วโมงนี้จะเป็นนะครับเรื่องของสิทธิเด็ก ซึ่งนะครับนักเรียนสามารถเปิดหนังสือประกอบไปด้วยก็ได้นะครับผมในการศึกษาตรงนี้เดี๋ยวเราไปนะครับ ศึกษาเรื่องสิทธิเด็กกันเลยนะครับผม อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผังสาระการเรียนรู้นะครับในเรื่องนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องเรียนกันนะครับก็จะมีนะครับเรื่องของ การป้องกันคุ้มครองสิทธิเด็กนะครับในสังคมไทยแล้วก็เรื่องของสิทธิเด็กนะครับสิ่งที่เราจะเรียนกันนะครับมีอยู่สองเรื่องนะครับ อ่ะการละเมิดสิทธิเด็กคืออะไร อ่านักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำนี้การละเมิดนะครับการละเมิดสิทธิเด็กนะครับก็คือการที่บุคคลเนี่ย กระทำโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวเด็กหรือผลกระทบต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กนะครับก็คือการที่ ไปละเมิดสิทธิเด็กอ่ะทำให้เด็กเนี่ยนะ เกิดความเสียหายต่อร่างกายและจิตใจของเขานะครับก็คือถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กซึ่งในสังคมไทยแล้วก็สังคมทั่วโลกนะครับเขาให้ความสำคัญในเรื่องของสิทธิเด็กเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเด็กคืออนาคตของชาตินะครับ สิทธิเด็กนะครับอ่าก็คือสิ่งที่เด็ก นะครับ ทุกคน จะต้องมีครับ มีอะไรบ้างครับ สี่ประการด้วยกันสิ่งที่เด็กทุกคนจะต้องมี อันนี้อยู่ใน นะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ใน ระบบสากลเลย ก็คือเรื่องของสิทธิเด็กเด็กทุกคนจะต้องมีสิทธิพื้นฐานนะครับพื้นฐานเลยนะนี่คือถือว่าเป็นพื้นฐานมากๆนะทุกประเทศทั่วโลกจะต้องให้เด็กมีสิทธิพื้นฐานสี่ประการนะครับเป็นอย่างน้อยอ่ะมีอะไรกันบ้างหนึ่งครับคือสิทธิที่จะมีชีวิตรอด ต้องได้รับการดูแลสุขภาพพื้นฐานขั้นพื้นฐานเลยเนาะอ่ารวมถึงเรื่องของสันติภาพเรื่องของความปลอดภัยเขาด้วยเด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตรอดดังนั้นเด็กทุกคนต้อง ได้เกิดและมีชีวิตรอดนะครับนี่คือสิทธิพื้นฐานสิทธิแรกสิทธิต่อมาครับเมื่อเกิดมาแล้วก็จะมีสิทธิต่อมาคือสิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง คือในการปกป้องคุ้มครองเนี่ยอาจจะถูกปกป้องโดยผู้ปกครองหรือใครก็ตามเนี่ยแต่เด็กมีสิทธิพื้นฐานที่จะต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองนะครับคือให้ลดพ้นจากการทำร้ายหรือว่าถูกละเมิดต่างๆถูกทอดทิ้งนะครับเด็กที่ถูกทอดทิ้งทอดทิ้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กนะครับนะซึ่งในสังคมทุกวันนี้นะครับเราจะเห็นได้อย่างเป็นอย่างมากเลยนะครับมีเป็นปัญหากันทั่วโลกครับนะเรื่องของสิทธิเด็กนะครับต่อมาครับสิทธิต่อมาสิทธิที่สามคือสิทธิที่จะได้รับการพัฒนา นะมีครอบครัวที่อบอุ่นได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ภาวะเรื่องของโภชนาการที่เหมาะสมเพราะว่าเด็กเป็นวัย นะครับที่ต้อง เจริญเติบโตนะครับดังนั้นโภชนาการหรือว่านะครับความรักความอบอุ่นตรงนี้เด็กควรจะได้รับอย่างเต็มที่นะครับนี่คือสิทธิพื้นฐานนะสิทธิประการที่สามต่อมาครับสิทธิประการที่สี่ก็คือสิทธิในการมีส่วนร่วม สิทธิในการมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น การแสดงออก การที่มีผู้รับฟังนะครับสิ่งเหล่านี้คือสิทธิพื้นฐานนะครับของเด็กที่เด็กจะต้องมีนะพึงมีสี่ประการตรงนี้นะครับนะเป็นสิทธิพื้นฐานนะครับที่ต้องมี อ่ะมาดูกันครับอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กคืออะไร อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะครับเป็นสัญญาว่าด้วยเรื่องของสิทธิมนุษยชน คือ ในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยนะครับเขาจะมาลงนามแล้วเขาก็จะมาเขาเรียกอะไรสัตยาบันกันนะคือมาสัญญากันนะ นะประเทศไทยเราก็ได้เข้าร่วมด้วยนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อนุสัญญาฉบับนี้นะครับระบุรายละเอียด ของสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กไว้โดยกำหนดให้ทุกประเทศ ต้อง ประกันสิทธิของเด็กภายในประเทศของตน ให้ได้สี่ด้าน ที่ครูพูดมาสักพักเนี่ยสักเมื่อกี้เนี่ยครับก็คือสี่ด้านตรงนี้ครับนะเด็กจะต้องมีได้แก่สิทธิที่จะมีชีวิตรอด เด็กทุกคนครับต้องมีชีวิตรอดสิทธิที่จะได้รับการพัฒนา สิทธิที่จะได้รับการ ความคุ้มครองและก็สิทธิในการมีส่วนร่วมนี่คือสิทธิพื้นฐานสี่ด้านนะครับเป็นอนุสัญญานะครับนะทั่วโลกเขานะครับจะยึดหลักตรงนี้ดังนั้นประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งนะครับที่ นะให้ความสำคัญในเรื่องของสิทธิเด็กเหมือนกันนะครับผม การละเมิดสิทธิเด็กนะครับซึ่งเด็กๆเนี่ยนะด้วยความที่ยังเป็นเด็กยังเยาว์วัยอ่ะพูดง่ายๆคือ นะผู้เยาว์อ่ะนะยังเด็กอยู่นะครับยังอ่อนต่อโลกภายนอกนะครับเรื่องของ สิทธิตรงนี้เด็กๆบางคนก็อาจจะยังไม่รับรู้ว่าเอ้ยมันคืออะไรเรามีสิทธิตรงนี้เหรอเราคือบางครั้งเนี่ยนะด้วยสถานการณ์บางอย่างเนี่ยทำให้เด็กอาจจะไม่เข้าใจยังไม่รู้นะครับในฐานะที่เราเป็นเด็กเราต้องเรียนและศึกษาตรงนี้นะหลังจากนี้ก็จะไม่มีใครมาละเมิดสิทธิเราได้นะครับเด็กๆอาจจะถูกละเมิดได้หลายด้านเช่นครับ เช่นนะ ด้านที่หนึ่งเขาก็บอกว่าด้านความเป็นอยู่และได้รับการพัฒนา เด็กๆควรได้รับการดูแลเอาใจเอาใจใส่และพัฒนาให้เจริญเติบโต ซึ่ง สิ่งนี้เป็นสิทธิพื้นฐานเลยแหละนะสิทธิที่เขาเนี่ยคือคือเป็นสิทธิพื้นฐานของเด็กเลยที่เด็กจะต้องมีครับ ควรได้รับการเอาดูแลเอาใจใส่ ซึ่งบางครั้งเราจะเห็นปัญหาในสังคมไทยนะครับ เด็กที่ถูกทอดทิ้งเนาะอาจจะด้วยความไม่พร้อมอะไรของ ผู้ปกครองอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าเมื่อเด็กได้รับการช่วยเหลือให้เกิดมาแล้ว เขาย่อมมีสิทธิ์ นะครับ ดังนั้นการละเมิดสิทธิตรงนี้จึงจะเกิดขึ้นไม่ได้ เด็กทุกคน จะต้อง มีสิทธิ์นะครับ และก็ได้รับ การคุ้มครอง นะครับ ภายใต้กฎหมายด้วย ในด้านความเป็นอยู่ได้รับการพัฒนา พูดง่ายๆคือเกิดมาปุ๊บเนี่ย เด็กมีสิทธิ์ที่จะต้องมีผู้ปกครองดูแล ผู้ปกครองจะต้องทำหน้าที่ดูแลทอดทิ้งไม่ได้ครับ ผิดกฎหมายครับแล้ว ต้องได้รับการพัฒนาด้วย พัฒนาคืออะไร อย่างเด็กเล็กเด็กเล็กใช่ไหมก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของสมอง สติปัญญาอารมณ์สังคมอะไรเงี้ย เด็กเขาจะต้องได้รับการพัฒนาผู้ปกครองจะต้องเอาใจใส่ดูแลนะครับ นี่คือกฎหมายที่ระบุไว้คือเรื่องของสิทธิเด็กนะครับ ด้านที่สองครับ ด้าน การรับการศึกษาอ่าอันนี้ที่เรากำลังศึกษาอยู่นี้ก็ถือว่าเราได้รับสิทธิ์ นะครับ สิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กอยู่ก็คือการรับการศึกษานะครับ เด็กทุกคนจะต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นเวลา สิบสอง ปีเป็นอย่างน้อย นะ คือ จะต้องพูดง่ายคือเด็กทุกคนเมื่อ เข้าสู่วัยเรียนแล้วอายุเข้าถึงเกณฑ์แล้วจะต้องได้รับการศึกษาครับ ถ้าไม่ได้รับการศึกษา ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กอ้าวแล้วกฎหมายจะผิดใครล่ะ อันดับแรกเลยครับผู้ปกครองครับ คนที่ดูแล อ่าคนที่เป็นผู้ปกครองเราถ้าไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ก็คนที่ปกครองคนที่ดูแลเรา ถ้าเขาไม่ให้เราไปเรียนอาจจะถูกปิดกั้นอย่างเงี้ยอ่ะอ่าฐานะยากจนก็อ้างไปซึ่งจริงๆแล้วนะครับโรงเรียนรัฐบาลมีเยอะแยะเนาะนะครับไม่ได้เสียค่าเทอมนะครับได้เรียนฟรีก็มีดังนั้นการรับการศึกษาจึงเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับของเด็กๆควรจะต้องมีนะ ด้านที่สามครับด้านการจ้างแรงงานเด็ก อ่านักเรียน อาจจะไม่เคยได้ยินครับว่าแรงงานเด็กคืออะไรนะเขามีการจ้างกันด้วยเหรอนะบางคนนักเรียนบางคนอาจจะไม่เคยทำงานนะครับไม่เคยรับจ็อบไม่เคยทำงานจึงไม่ทราบตรงนี้แต่ถ้าบางคนที่เคยได้ทำเนี่ยนะครับหรือว่ามีพาร์ทไทม์มีงานที่นักเรียนได้ทำหรืออันไหนอย่างน้อยๆอ่ะคุณพ่อคุณแม่มีธุรกิจอ่ะช่วยธุรกิจคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถือว่าเป็นการทำงานนักเรียนก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยเขาห้ามห้ามนะครับจ้างเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีเป็นลูกจ้างครับ พูดง่ายคือ จะรับเข้าทำงานเป็นลูกจ้างถูกต้องตามกฎหมายจ่ายค่าแรง นะมีเวลาทำงานชัดเจนจะต้องอายุสิบห้าปีขึ้นไปครับ ถ้าต่ำกว่านั้นถือว่าเป็นไงครับผิดกฎหมายครับแน่นอนครับนายจ้างโดนดำเนินคดีแน่นอนเพราะถือว่าจ้างแรงงานเด็ก นะแล้วก็การใช้แรงงานเนี่ยที่เกินกว่าเวลาที่กำหนดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดเหมือนกันนะบางครั้งเห็นว่าเด็กนะเออบางบางทีมันมีครับมันมีอาจจะมีบางกรณีนะครับอ่าจ้างเด็กอ่างานเล็กๆอ่าเอ้ย เด็กตัวเล็กๆอ่าดูคล่องแคล่วว่องไวดีจังเลยไหนลองปีนไปตัดต้นไม้ให้ลุงหน่อยเดี๋ยวลุงให้ตังค่าขนมเงี้ยโอ้โหไม่ได้นะครับนะถือว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าหน้าที่ของเรานะเราเป็นเด็กนะไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยคือการเรื่องของการจ้างแรงงานเด็กไม่ว่าจะเป็นการจ้างแรงงานแบบนะถาวรหรือว่าชั่วคราวนะครับเด็กจะต้องอายุไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับกฎหมายต้องกำหนดนะครับ อ่ะต่อมาครับ ด้านใช้เด็กเป็นเครื่องมือกระทำความผิด นะ ปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่ครับ นะในเรื่องของการใช้เด็กเป็นเครื่องมือ อาจจะง่ายๆยกตัวอย่างการใช้เด็กหากินอย่างเงี้ยทำความผิดอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งในส่วนใหญ่การใช้เด็กเป็นเครื่องมือกระทำความผิดเนี่ยจะเป็นในทางสีเทาๆเนาะเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกกฎหมายอย่างเงี้ยครับเช่นอย่างในข่าวที่เห็นเด็กส่งยาอะไรเด็กเดินยาอย่างเงี้ยนะครับถือว่า ผิดกฎหมายนะครับเป็นการละเมิดสิทธิเด็กนะครับบางครั้งในเด็กเขาไม่รู้หรอก เออนะอย่างบางทีโดนหลอกเงี้ยบอกอ่ะอย่างสมมติเออ มีคนแปลกหน้ามาบอกเอ้าไอ้หนู เอาถุงเนี้ยไปส่งให้ลุงอยู่สะพานลอยสะพานลอยฝั่งนู้นหน่อยสิเดี๋ยวให้ตังค์พันหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้เงินพันหนึ่งแค่เดินไม่กี่ก้าวเนี่ยมันเยอะนะ เด็กด้วยความเป็นเด็กครับเขาไม่รู้หรอกครับเขาก็อาจจะกระทำไปตรงนั้นนะครับดังนั้นกฎหมายจึงคุ้มครองนะครับคนที่กระทำผิดโดยใช้เด็กเป็นเครื่องมือกระทำความผิดเนี่ยถือว่าต้องได้รับโทษตามกฎหมายนะครับบางครั้งเด็กเขารู้เท่าไม่ถึงการอย่างเงี้ยเนาะนะครับก็มี ต่อมาครับด้านการถูกทำร้ายทารุณกรรมกักขังโอ้โหอันนี้รุนแรงมากนะการถูกทำร้ายการทุบตีนะครับการใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะครับหรือว่าการถูกทารุณกรรมกักขังอย่างเงี้ยขังกักบริเวณขังไว้ในห้องมืดๆอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กนะครับ โดยเฉพาะการทำร้ายร่างกายเงี้ยเด็กตัวเล็กๆอ่ะเนาะเออไปตีบางทีตีนิดเดียวเงี้ยอ่าอาจจะโอ้โหเป็นรอยขึ้นมาด้วยด้วยความที่เขายังเป็นเด็กนะครับตัวเล็กเงี้ยดังนั้นกฎหมายคุ้มครองครับการละเมิดสิทธิเด็กเนี่ยจะทำไม่ได้นะห้ามทุบตีห้ามทำร้ายเด็กเกินกว่าเหตุนะครับถือว่าเป็นการทารุณกรรมการกักขังพวกนี้ไม่ได้เลยนะกฎหมายนะครับ มีข้อกฎหมายกำหนดอยู่นะครับดังนั้น ถ้าพบเห็นหรือว่านักเรียนเห็นอย่างเงี้ย อ่าแจ้งความได้เลยนะครับแต่ก็ต้องดูนะว่าเขาเป็นผู้ปกครองก็แบบแม่เขามาตามลูกไม่กลับบ้านเล่นดึกดื่นเงี้ยเอาไม้มาตีอ่าอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องในครอบครัวเขาแต่ถ้าตีจนแบบโอ้โหสลบสลายแล้วก็ลากไปเลือดอาบอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ใช่ละนะครับอันนั้นถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กแล้วนะครับอ่ะด้านสุดท้ายครับ การห้ามเด็กไม่ให้มีส่วนร่วม อ่านี่ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กนะเด็กก็คือ คนคนหนึ่งเป็นพลเมืองคนหนึ่งของของสังคมดังนั้นเด็กเขาควรมี ส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆแต่แต่แต่ต้องเหมาะสมกับวัยด้วย นะครับอย่างสมมุติว่าอ่ะบางคนชอบนะชอบหนูชอบเต้นหนูชอบนะชอบร้องเพลงชอบอะไรเงี้ยไปเที่ยวคาราโอเกะอย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะไม่ได้นะครับนะเพราะว่ากิจกรรมตรงนั้นอ่ะมันมันไม่ได้เหมาะสมกับช่วงวัยนะครับเอ้าปิดกั้นทำไมอ่ะทุกคนเข้าได้ทำไมเด็กเข้าไม่ได้ไม่ได้นะอันนั้นคือเป็นข้อยกยกเว้นนะข้อข้อห้ามนะครับคือมันไม่เหมาะสมกับวัยนะเพราะว่า บางที่บางอย่างกิจกรรมบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้สำหรับเด็กอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมได้นะครับแต่ถ้าเป็นกิจกรรมทั่วๆไปนะครับทุกเพศทุกวัยเนี่ยเข้าร่วมได้ เด็กจะต้องได้มีสิทธิ์นะครับในการร่วมกิจกรรมนั้นทุกคนนะครับอันนี้เนาะเป็นข้อยกเว้นบ้างบางอย่างนะครับ ต่อไปครับ การละเมิดสิทธิเด็กนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะมีสี่ประการตรงนี้เนาะซึ่ง สิทธิตรงเนี้ย โหจริงๆแล้ว นะมันเป็นเรื่องที่ เนาะอย่างว่าแหละนะเด็กบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้รู้ด้วยความที่เขาอ่อนต่อโลกเขาไม่รู้อ่ะอ่าบางครั้งอาจจะหลงเชื่ออะไรที่มันอ่าหลงทำผิดอะไรไปยังไงก็ต้องให้อภัยนะครับถือว่ายังเป็นเด็กอยู่เป็นผู้เยาว์อยู่นะครับแต่ว่าเรื่องของกฎหมายที่คุ้มครองเด็กบอกได้เลยว่ามีครับมีแน่ๆนะใช้เด็กเป็นเครื่องมือกระทำความผิดถูกทำร้ายทารุณอะไรพวกนี้นะครับนะถือว่าเป็นสิทธิพื้นฐานสิทธิพื้นฐานที่เด็กต้องมีนะครับทุกคนเลยนะครับ อ่ะมาดูการป้องกันการละเมิดสิทธิเด็กบ้าง เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าการกระทำอะไร แบบไหนถือว่าเป็นการละเมิดแบบไหนไม่ละเมิดนะครับดังนั้นต่อมาครับเราจะมาเรียนเรื่องการป้องกันครับป้องกันอะไรอ่ะป้องกันไม่ให้ใครมาละเมิดสิทธิเราไงในในฐานะที่เรายังเป็นเด็กแล้วก็ช่วยป้องกันเด็กคนอื่นๆด้วยนะครับนะนี่นี่คือแนวทางการป้องกันอ่ะมีอะไรบ้างมาดู ปัญหาการละเมิดสิทธิเด็กในสังคมไทยนะครับที่สำคัญนะ เรื่องการใช้แรงงานครับอันนี้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลย นะ เพราะถือว่า กฎหมายเนี่ย ในเรื่องของตรงนี้บางทีมันอาจจะยังไม่ครอบคลุมบางครั้งเด็กเขาเขาฐานะยากจนเนี้ยเขาจำเป็นจะต้อง ไปทำงานเงี้ยบางครั้งก็อาจจะมีการโกหกเรื่องอายุอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับเพื่อที่จะให้ได้งานทำเงี้ยก็ถือว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่สำคัญโดยเฉพาะโดยเฉพาะเนี่ยนะประเทศที่ นะครับยังไม่พัฒนาหรือว่ากำลังพัฒนาเนี่ย ในเรื่องของปัญหาการใช้แรงงานเด็กการจ้างแรงงานเด็กเนี่ยถือว่ายังมีอยู่มากครับ เนาะใช้เด็กนะทำ นะเรื่องต่างๆนะอันนี้ถือว่าไม่ถูกนะครับนะถือว่าเป็นการละเมิดนะถ้าเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีเข้าทำงานนะครับนายจ้างให้เด็กทำงานเกินเวลาที่กำหนด หากไม่ทำ นะนายจ้างขู่ให้อดอาหารบ้างทำร้ายร่างกายไม่รู้ยังมีอยู่ไหมนะทุกวันนี้แต่เมื่อก่อนมันมีนะตอนครูเด็กๆเนี่ยยังมีจะมีข่าวที่ออกมาบอกว่าเออ มีจับเด็กใช่ไหมจับเด็กไปนะแล้วก็ไปให้ไปขอทานให้ไปทำงานอย่างเงี้ยแล้วก็มีการบังคับขู่เข็นเหมือนที่เราเห็นในทีวีใช่ไหมครับนะอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเรื่องจริงอาจจะยังมีอยู่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็ปัญหาเรื่องตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ในเรื่องการจ้างแรงงานเด็กนะครับนายจ้างให้เด็กทำงานในสภาพเลวร้ายไม่ปลอดภัยอันเนี้ยใช่อันนี้สำคัญมาก งานบางอย่างเนี่ยเด็กทำได้ไง ผู้ใหญ่บางคนทำไม่ได้ไง เออเช่นเรื่องของการใช้สายตาอะไรเงี้ยเด็กตาดีไงเออเป็นวัยรุ่นไงเด็กเด็กเล็กเนี่ยตาดีแล้วก็น้ำหนักตัวที่เบาบางทีให้ไปปีนนะตัดต้นไม้อย่างเงี้ยโอ้โหตอนเด็กๆนะคุณครูก็เคยนะผู้ใหญ่จ้างนะเออที่บ้านเนี่ยเออจ้างเฮ้ยปีนไป นะตัดต้นไม้นะตัดกิ่งไม้ให้หน่อยเนี่ยเออตัวเล็กๆเบาๆเนี่ยกิ่งจะได้ไม่หักเพราะเขาตัวโตไงเดี๋ยวเขาเออกิ่งมันจะหักลงมาเออก็ทำไปนะจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ปัญหาเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศ อันนี้ฟังดูรุนแรงนะ แต่จะบอกว่าในสังคม มีจริงๆครับ นะคนที่โลกสวยคนที่อาจจะมองโลกในแง่ดี นะครับอาจจะยังไม่เห็นมุมหนึ่งในมุมมืดของสังคม เรื่องนี้มีอยู่จริงครับในเรื่องปัญหาการถูกละเมิดสิทธิเนี่ย นะครับในปัจจุบันก็มีข่าวออกมาให้เห็นอยู่ทั่วไปเลยนะเด็กถูกคนใกล้ชิด เช่นคนในครอบครัวเนี่ยแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยเป็นเป็นพ่อตัวเองเนี่ยก็นะอาจจะขืนใจนะครับกระทำชำเราถือว่าเป็น เป็นความผิดที่รุนแรงมากๆเลยนะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กที่รุนแรงมากๆโทษบอกได้เลยว่าหนักมากๆครับ นะเรื่องของปัญหาโสเภณีเด็กอย่างเงี้ยเอออ่าให้เด็กไปนะรู้จักโสเภณีไหมก็คือ คนที่ทำอาชีพ ขายบริการอะไรเงี้ยนะครับมานะเมื่อก่อนเขาจะเรียกเป็นโสเภณีนะจะบอกว่าเป็นอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอาชีพหนึ่งเลยนะครับซึ่งเด็กเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยอาจจะถูก นะครับหลอกลวงไปอย่างเงี้ยโดยไปทำไปทำให้ไปทำงานนะไม่รู้ว่ามันคืออะไรเงี้ยอยากได้เงินอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นปัญหาเรื่องการถูกละเมิดทางเพศเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะปัญหาการเผยแพร่ภาพลามก อนาจารนะครับเนี่ยพวกนี้ถือว่า เป็นความผิดนะครับเป็นการละเมิดสิทธิเด็กด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่รุนแรงเนาะก็อยากจะขอนะให้เด็กๆนะระวังตัวไว้นะครับไม่ใช่แค่เด็กผู้หญิงอย่างเดียวละทุกวันนี้เด็กผู้ชายก็ก็ระวังไว้นะเออเด็กผู้ชายก็ใช่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับนะไม่ใช่ว่าเอ้ยเราเป็นผู้ชายไม่มีใครมาทุกวันนี้มันมีหลายเพศแล้วเนาะก็ต้องระวังตัวนะครับเราต้องดูแลตัวเองเรานะครับไม่เอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่มันเสี่ยงนะเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเสี่ยงนะครับ อ่ะปัญหาต่อมาครับ ที่เป็นปัญหาสำคัญเลย การใช้ความรุนแรงกับเด็ก เช่น เด็กถูกพ่อแม่ผู้ปกครองคนใกล้ชิดทำร้ายอย่างทารุณ เช่นใช้ไฟจี้ตามเนื้อตามตัวโหอันนี้รุนแรงเลยละใช้ไม้หรือของแข็งทุบตี นะถ้าเป็นไม้เรียวเล็กๆก็ยังพอทนนะแต่จะเป็นไม้หน้าสามไม้โอ้โหมาตีจนสลบเหมือบไปเงี้ยไม่ใช่ละนะครับถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กนะครับถึงแม้จะเป็นผู้ปกครองก็ตาม หรือว่าเป็นคนในครอบครัวก็ตามนะครับเด็กทุกคนก็คือได้รับสิทธิพื้นฐานนะครับก็คือสิทธิของของบุคคลนั่นแหละของมนุษย์นั่นแหละดังนั้นการไปทำร้ายเขาเนี่ยมันนะมันก็ถือว่าเป็นความผิดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเจตนาเพื่อที่จะอบรมสั่งสอนเนี่ยอย่างเงี้ย ว่ากล่าวตักเตือนกับไม้เล็กๆก็ได้ครับเออไม้เล็กๆก็ตีก็เจ็บแล้วนะแรงผู้ใหญ่กับแรงเด็กไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าถึงขนาด นะทารุณกรรมอย่างเงี้ยขังอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงนะครับเป็นทารุณนะถือว่าผิดนะครับนะเป็นการละเมิดสิทธิเด็กอย่างบางอย่างเราเราเห็นในข่าวในต่างประเทศใช่ไหมเออที่กักขังกักบริเวณเงี้ยเด็กดื้อเด็กซนเงี้ยไปขังไว้ในห้องมืดๆเนี่ยเป็นวันๆเงี้ยโอ้โหอย่างเงี้ยมันมันทำร้ายจิตใจนะครับนอกจากจะทำให้เขาเจ็บปวดทางร่างกายแล้วบางครั้งเนี่ยสภาพจิตใจเขาก็ย่ำแย่นะบางทีเขาโตมาเขาก็เคยอย่างนั้นไงนะในเรื่องของทางจิตจิตวิทยาเงี้ยตอนเด็กๆเคยถูกทำรุนนะทารุณกรรมอย่างเงี้ยพอโตมาก็นะไปทำกับคนอื่นบ้างอย่างเงี้ยนะเป็นฆาตกรต่อเนื่องบ้างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในวัยเด็กหรือว่าในวัยหนึ่งของชีวิตที่เขาได้พบเจอเรื่องที่มันรุนแรงนะครับนะบางครั้งเนี่ยนะอยู่ดีๆคนคนหนึ่งคนเนี่ยอยู่ดีๆจะไปทำอะไรที่มันนะเร็วๆได้เนี่ยมันมันต้องมีเหตุผลนะครับเขาต้องเขาต้องมีเหตุผลเขาอาจจะเคยหรือว่าอะไรโดนทำร้ายมาก่อนอย่างเงี้ยก็เลยนะอาจจะทำกับคนอื่นบ้างอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะดังนั้นเราก็ต้องป้องกันดูแลตัวเองนะครับในเรื่องการละเมิดสิทธิเด็กครับ อ่ะเรื่องสุดท้ายครับแนวการปกป้องคุ้มครองตนเองหรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็ก นะอย่างแรกเลยครับ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิเด็กอันนี้เรารู้แล้วเนาะว่าการกระทำไหนพฤติกรรมแบบไหน ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กอันนี้รู้แล้วสองไม่หลงเชื่อคำชักชวนของผู้อื่นโอ้ยปห้าแล้วเนาะนะเรื่องคนอื่นมาหลอกคงไม่ง่ายๆแล้วเนาะแบบเอ้ยหนูเดี๋ยวนะเดินไปทางนี้กับตาหน่อยกับลุงหน่อยเดี๋ยวให้ขนมอย่างเงี้ยมันคงไม่มีใครเชื่อแล้วแหละเนาะยุคนี้แล้วนะเด็กสมัยนี้แล้วนะสื่อนะครับต่างๆข่าวต่างๆนะออกมาเยอะแยะนะนักเรียนไม่ควรที่จะหลงเชื่อใครง่ายแล้วแหละนะครับก็นะบางทีอาจจะมาในรูปแบบอื่นนักเรียนก็ต้องนะ นะคิดนะครับคิดนะคิดนิดหนึ่งสามมีปัญหาให้ปรึกษาพ่อแม่หรือครูอาจารย์อันนี้ใช่ครับพ่อแม่เนี่ยถือว่าเป็นคนใกล้ชิดเราเลยถ้ามีปัญหา ปัญหาในที่นี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการ ละเมิดสิทธิเด็กเนี่ยบางทีเฮ้ย นะแม่หนูไปเห็นน่ะ เออเพื่อนหนูอ่ะโดน ลากขึ้นรถตู้ไปอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยคือมันคือมันเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องต้องต้องปรึกษาไงต้องบอกไงอย่าว่าแต่บอกพ่อแม่เลยเจอใครเจอผู้ใหญ่บอกได้เลยครับนะถือว่าเป็นนะเรื่องที่มันถ้าเราดูแล้วสถานการณ์มันเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอะมันไม่ถูกต้องแล้วเงี้ยก็สามารถนะครับบอกได้นะฮะ เชื่อฟังคำสอนของครูบาอาจารย์พ่อแม่อันนี้แน่นอนครับนะพ่อแม่ผู้ปกครองนะบอกอะไรก็ต้องเชื่อฟังบางครั้งเราไปต่างที่นะครับต่างสถานที่อย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้อยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะอะไรเงี้ยก็ต้องเชื่อฟังนะครับนะ ห้าไม่รับของจากคนแปลกหน้า อันนี้อันนี้ก็นะครับไม่น่าจะมีนะในในยุคนี้นะนักเรียนนะคือให้ให้คิดไว้เลยว่าไม่มันมันไม่มีอะไรที่มาแจกฟรีๆของฟรีอย่างเงี้ยนะครับในยุคสมัยอย่างเงี้ยนะนะครับต้องระวังแต่ก็ต้องดูนะบางทีเขามาออกบูธโปรโมทโปรอาเป็นการโฆษณาเงี้ยอ่าโอเคก็รับได้แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเฮ้ยมีคนแปลกหน้าเดินมาอยู่ดีเอาของมาแอบให้เราบอกหนูเอาขนมไปกินลูกอะไรเงี้ยเออทำท่ามีพิรุธอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ละก็ไม่ควรรับนะครับแล้วควรอยู่ห่างๆด้วยนะซึ่งในตอนสมัยครูเด็กๆเนี่ยก็มีเหมือนกันนะมีมาหลอกเอาลูกอมเนี่ยแล้วก็เหมือนกับว่าใส่ยาสลบใส่ยาชาอะไรมาเงี้ยพอกินเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ตัวนะครับโดนเขาเอาไปนะบางทีนะ ไปตัดแขนตัดขาเป็นขอทานเงี้ยตอนสมัยเด็กๆเนี่ยครูคุณครูกลัวมากเลยครับนะในเรื่องของตรงนี้นะครับคุณครูก็สอนมาไงอ่าพ่อแม่ก็บอกมาอย่าไปไกลนะอย่าไปเล่นไกลอ่ะอย่าไปปั่นจักรยานไปไกลนะเดี๋ยวเขาจับไปนะอะไรเงี้ยก็กลัวนะครับอ่าแต่ของเราก็ในยุคสมัยนี้นะยิ่งต้องกลัวใหญ่เลยนะครับเพราะว่านะบางอย่างเนี่ยมิจฉาชีพเนาะเขามาได้หลายรูปแบบอะนะ หกหากพบเด็กถูกทำร้ายหรือทารุณให้รีบแจ้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์อ่าอันนี้ใช่ครับนะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าผู้ใหญ่ที่สามารถช่วยเหลือเราได้อย่างอย่างสมมติอ่ะเล่นอยู่กับเพื่อนอยู่อ่านั่งเล่นกันอยู่ดีๆอ่านั่งเล่นอยู่สนามเด็กเล่นอยู่ดีมีคนแปลกหน้าวิ่งมานะอุ้มเพื่อนเราไปอย่างเงี้ย ร้องโวกเวกโวยวายทำไงเราเออ bye bye บอกเอ้ยเจอกันพรุ่งนี้อย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่นะครับก็ต้องช่วยเหลือเขาอาจจะไม่ต้องไปช่วยเหลือเองอาจจะรีบวิ่งไปบอกผู้ใหญ่อ่าหรือว่าคนที่สามารถช่วยเหลือเราได้นะครับนะที่สามารถช่วยเหลือเราได้นะไม่ใช่วิ่งไปบอกเพื่อนด้วยกันหรือว่าเด็กรุ่นน้องเนี่ยมันก็ อาจจะช่วยเราไม่ได้นะก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ สามารถช่วยเหลือเราได้อย่างเงี้ยหรือว่าเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยนะครับแต่ยุคสมัยนี้มีโทรศัพท์ใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นปุ๊บนะเปิดกล้องให้ไวเลยครับเปิดกล้องไว้เลยครับนะเปิดกล้องให้ไวเลยตั้งเป็นระบบแบบเออแบบเปิดเร็วเลยอะแบบถ้าเกิดเหตุการณ์ปุ๊บตั้งกล้องเลยครับอย่างน้อยๆมันเป็นหลักฐานครับ เจ็ด นะครับรวมกลุ่มเยาวชนเพื่อปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ไปละนะอาจจะรวมกลุ่มกันนะครับของกลุ่มเยาวชนนะอาจจะมีการประชาสัมพันธ์รณรงค์อะไรอย่างนี้นะครับเรื่องการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กก็ได้นะครับ อ่ะการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทยอ่ะอันนี้เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับสไลด์สุดท้ายแล้วครับ ในการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทยนะครับ นะก็มีหลายหน่วยงานหลายสถาบันนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในการปกป้องตรงนี้เพราะว่าเด็กนะทุกคนนะครับนะคืออนาคตของชาตินะครับนะเป็นทรัพยากรที่มีค่าของโลกใบนี้ดังนั้นทุกๆสถาบันทุกๆหน่วยงานเนี่ยเขาจึงร่วมมือกันนะครับในการปกป้องคุ้มครองอย่างแรกเลยนะครับอย่างแรกเลยเล็กสุดเลยคือสถาบันครอบครัวนะครับก็ต้องปกป้องคุ้มครองพ่อแม่เรานี่แหละต้องคุ้มครองเราอันนี้แหละสำคัญที่สุดเลย สถาบันการศึกษาเงี้ยโรงเรียนเงี้ย ครูก็ให้ความรู้ไปอย่างเงี้ยสถาบันทางศาสนาอย่างเงี้ยครับช่วยอบรมสั่งสอนเงี้ยให้มีคุณธรรมจริยธรรมอะไรพวกนี้แล้วก็หน่วยงานรัฐนะครับก็ ก็มีส่วนนะครับในการช่วยส่งเสริมนะครับหรือว่าการสร้างกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับเด็กเยาวชนนะครับอะไรต่างๆเนาะ กระทรวงนี้นักเรียน อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่นะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงนี้นะครับเขาจะดูแลในเรื่องของนะครับเด็กและเยาวชนตรงนี้ด้วยนะในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กจริงๆแล้วดูแลเกี่ยวกับมนุษย์เอ่อเกี่ยวกับความมั่นคงของมนุษย์นะครับทั้งประเทศนั่นแหละแต่ว่าเรื่องของสิทธิเด็กก็นะครับดูแลเหมือนกันนอกจากนั้นยังมีหน่วยงานหรือว่าองค์กรเอกชนอาจจะเป็นพวกมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะองค์กรยูนิเซฟอะไรเงี้ยโอ้ดังไปทั่วโลกพวกมูลนิธิพิทักษ์เด็กอะไรเนี้ยก็ถือว่าเป็นนะครับสถาบันที่หรือว่าเป็นหน่วยงานที่เข้ามาดูแลนะครับปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทยนะครับสุดท้ายนี้นะครับในเรื่องการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็ก เรื่องการละเมิดสิทธิเด็กก็อยู่ที่ตัวของเราด้วยนะครับเราก็พยายามรักษาตัวเองนะรักษาเนื้อรักษาตัวให้ปลอดภัยนะครับไม่ให้ใครมาละเมิดเราได้นะครับแล้วเราก็ไม่ควรเราไปละเมิดเขาด้วยนะครับนะบางทีนะก็ด้วยสถานการณ์บางอย่างในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปนะครับนะเหตุการณ์บางอย่างเราไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่มันจะเกิดขึ้นนะอย่ารอให้ถึงวันนั้นนะครับเราป้องกันไว้ก่อนนะครับคุ้มครองตัวเองนะครับไว้ก่อนเนาะในเรื่องการละเมิดสิทธิเด็ก โอเคก็ผ่านมาพอสมควรแล้วนะครับสำหรับในวิชา นะครับสังคม ในเรื่องสิทธิเด็กในชั่วโมงนี้นะครับก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวนะครับอยากฝากนักเรียนเนาะตามที่เราได้คุยตกลงกันไว้ เมื่อจบหน่วยการศึกษาเนี่ยอาจจะต้องมีการทดสอบอาจจะต้องมีการสอบนะครับซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะแจ้ง นะครับ กำหนดเลยแล้วกันสัปดาห์หน้านะครับนักเรียนเตรียมตัวได้เลย สัปดาห์หน้านะครับ อาจจะ สอบทดสอบนะครับในเรื่องของการเก็บคะแนนในเรื่องวิชานะครับสังคมนะครับที่คุณครูได้รับผิดชอบนะครับอาจจะมีการสอบนะ สอบเรื่องที่นักเรียนเรียนมาแล้วนะครับเรื่องศาสนานักเรียนไปอ่านได้เลยในหนังสือนะครับเรื่องศาสนาทุกเรื่องเลยตั้งแต่พุทธประวัติไปชาวพุทธตัวอย่างนะครับนิทานชาดกหลักธรรม นะครับการปฏิบัติตนเป็นคนดีอะไรพวกนี้มารยาทชาวพุทธพิธีศาสนาพิธีอะไรทุกอย่างเลยนะครับ หลักอ่าทุกอย่างเลยในหน่วยของศาสนานักเรียนไปอ่านทบทวนนะนะครับสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจก็ถามคุณครูได้นะครับคุณครูก็นะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าสัปดาห์หน้านะครับอาจจะทดสอบนะครับในการสอบนะง่ายๆนะครับส่วนภาระงานที่ใครที่เสร็จแล้ว นะครับก็รวบรวมชิ้นงานไว้นะครับตอนนี้เรายังไม่เจอกันก็ยังไม่ต้องนำส่งนะครับอาจจะถ่ายรูปส่งหรืออะไรยังไงเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับแต่รวบรวมไว้งานไหนที่ยังไม่เสร็จ นักเรียนก็ นะครับมีเวลาก็ทำนะครับให้เสร็จจะได้มีคะแนนเนาะเอาไว้ประเมินนะครับโอเคนะก็เดี๋ยว ชั่วโมงหน้านะครับมาพบกันใหม่ในรายวิชาสังคมนะครับชั่วโมงหน้าก็จะเป็นเรื่องใหม่นะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ